สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทางช่อง YouTube และก็ช่อง Facebook ทุกคนนะครับ วันจันทร์นี้ก็เจอกับผมอีกเช่นเดิมนะครับ บอยสงขลานะครับ จะมาวิจารณ์ศึก muaythai พันธมิตรนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ในศึก muaythai พันธมิตร ผมจะเลือกมวยชอบมา สาม ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นคู่เอกนะครับ บางค้าน้อยเจอกับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง บางค้าน้อยทีเด็ดเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับ รุ่นพี่เก๋าฝีมือจุกจิกเลยนะครับ วันนี้จะเจอกับรุ่นหลังเลยเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับคู่นี้เบียดสูสีนะครับ แต่ดูช่วงหลังๆ สภาพร่างกายของบางค้าน้อยไม่เดิมไม่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเพชรอันดาเนี่ยแรงขึ้นมานะครับ ประเภทแข้งขวาฝีมือเหมือนกันนะครับ วันนี้จะเบียดท้ายๆนะครับ เพราะว่ากินกันที่สภาพร่างกาย ตัวแรกผมชอบไปที่เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง ส่วนตัวที่สองนะครับ เพชรอรุณทอพานสี่สิบเจ็ด จะเจอกับจงอางดำพอเพชรไพวัน หรือว่าจงอางดำสิงห์มาวินนะครับ มวยตัวนี้เก่งตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับจงอางดำเนี่ยเป็นประเภทโคตรมวยยอดมวยเลยนะครับ เรียกว่าสายใต้เนี่ยพิกัด ยี่สิบสามสิบ กิโลเนี่ยไม่มีตัวต่อยเลยนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือเข้าออกรวดเร็วหลากหลาย ซ้อมสิงห์มาวิน เจอกับเพชรอรุณทอพันสี่เจ็ดเป็นมวยเข่า ผมดูว่าทรงแบบนี้จงอางดำไม่กลัว ตัวที่สองผมชอบไปที่จงอางดำพอเพชรไพวันนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยไม้แหลมเจอกับสิงห์ดำ คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับ วันนั้นไม้แหลมชนะขาด เจอกันมาอีกรอบผมดูเหมือนเดิมนะครับ เข่าแลกกับเข่า ผมดูว่าไม้แหลมไม่กลัวนะครับ เพราะว่าไม้แหลมเนี่ยมีลูกขวางมีลูกศอกวงนอกผมดูว่าไม้แหลมฝีมือดีกว่า วงในเนี่ยสูสีนะครับ ต่างคนต่างมวยเข่า แต่พอวงนอกจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าไม้แหลมจังหวะฝีมือจัดจ้านกว่านะครับ ฝากไว้นะครับ สามตัววันนี้ไม้แหลม เพชรอันดา แล้วก็จงอางดำ ขอให้สมาชิกแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนรวยๆเฮงๆ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ผมแอดมินบอยสงขลาขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ